สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหากันนะครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดเรื่องการสร้างอิสรภาพทางการเงินกัน ซึ่งเราอ้างอิงมาจากวิดีโอของคุณ Dan Martell นะครับ ชื่อว่า If you want financial freedom in 2025 watch this เขาพูดถึง 7 หลักการสำคัญเลย
อืม ใช่ค่ะ เป็น 7 หลักการจากประสบการณ์ตรงของเขาเลยที่แบบว่าสร้างตัวจากไม่มีอะไรเลย จนมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก
ใช่ครับ ผมว่ามันเป็นมุมมองที่จับต้องได้ดีนะ คือไม่ใช่แค่ทฤษฎีเพียวๆ แต่เหมือนเป็นขั้นตอนให้เราเดินตามได้เลย เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่ามีประเด็นไหนที่แบบน่าสนใจ น่าเอาไปปรับใช้บ้าง
ๆ ได้เลยค่ะ เป็นแนวทางที่เน้นลงมือทำจริงมาก ๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานเลยคือการรู้จักสถานะการเงินตัวเอง ไปจนถึงขั้นที่แบบสร้างระบบให้เงินทำงานแทนเรา ซึ่งก็น่าจะเป็นเป้าหมายของหลาย ๆ คนนะคะที่อยากหลุดพ้นจากการต้องเอาเวลาไปแลกเงิน
ครับผม งั้นเริ่มที่หลักการแรกเลย เขาเรียกว่ากฎ 24 ชั่วโมง เขาแนะนำให้เช็คสถานการณ์เงินทุกวันเลย ทั้งส่วนตัวทั้งธุรกิจ
ทุกวันเลยเหรอคะ
หรือความมั่งคั่งสุทธิของตัวเองสม่ำเสมอด้วย
อ๋อ ก็คือสินทรัพย์ ลบด้วยหนี้สินใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การรู้ว่าเรายืนอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาบอกว่าสำคัญมากเป็นจุดสตาร์ทเลย
ค่ะ พอรู้จุดยืนแล้วหลักการที่ 2 ก็ตามมาเลยคือ name your number หรือว่าตั้งเป้าหมายเป็นตัวเลขให้ชัดเจนไปเลย คือต้องคำนวณเลยว่าเราต้องการรายได้แบบ passive เนี่ยเดือนละเท่าไหร่ ถึงจะใช้ชีวิตในฝันแบบที่เราต้องการได้
รายได้ passive ที่แบบว่าเงินไหลเข้ามาเองโดยไม่ต้องทำงานตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ซึ่งการจะรู้ตัวเลขนี้ได้ก็ต้อง list ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้ออกมาให้หมดจดเลยค่ะ
อืม น่าสนใจครับ แล้วเขาก็เน้นด้วยนะว่าความมั่งคั่งจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ว่ามีเงินเยอะเท่าไหร่
ค่ะ
แต่มันคืออัตราส่วนระหว่างรายรับกับรายจ่าย หาเก่งแต่ใช้เยอะกว่าก็ยังไม่ถือว่ามั่งคั่งจริง
จริงค่ะ เห็นด้วยเลย
ๆ โอเค หลักการต่อมา อันเนี้ยผมว่าสำคัญมาก พัฒนาทักษะที่สร้างรายได้ 6 หลัก หรือที่เขาเรียก six figure skill
อืม
คือไม่ใช่แค่เก่งอะไรก็ได้นะ แต่ต้องเป็นทักษะที่ตลาดต้องการมากๆ แล้วก็ยอมจ่ายแพง เช่นพวกเขียนโค้ด ตัดต่อวิดีโอเทพๆ เขียน copywriting ขายของเก่งๆ ปิดการขาย หรือแม้แต่เรื่องใหม่ๆ อย่าง AI automation
ค่ะ การมีทักษะเฉพาะทางพวกนี้เหมือนมีเครื่องมือทำเงินติดตัวเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วพอมีทักษะแล้วไงต่อครับ หลักการที่ 4 นี่คือ
หลักการที่ 4 คือต้องหมกมุ่นค่ะ หรือ get obsessed คือไม่ใช่แค่ทำเล่น ๆ นะคะ เขาเสนอ framework ที่เรียกว่า five ones คือมี 1 ทักษะที่เชี่ยวชาญสุด ๆ โฟกัสที่ 1 ผลิตภัณฑ์หรือบริการหลัก เจาะ 1 กลุ่มลูกค้าเป้าหมายชัด ๆ ใช้ 1 ช่องทางสื่อสารเป็นหลัก และที่สำคัญคือทุ่มเทกับสิ่งนี้อย่างน้อย 1 ปีเต็มๆค่ะ
โห1ปีเต็มกับสิ่งเดียว
ใช่ค่ะ เน้นการลงลึกไปเลย ดีกว่ากระจายพลังไปทำหลายๆอย่างพร้อมกันในช่วงสร้างตัวค่ะ มันจะสร้างความแตกต่างได้ชัดเจนกว่า
ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะครับ กับการโฟกัสสิ่งเดียวตั้งปีหนึ่ง ในยุคที่แบบอะไรๆก็ดึงความสนใจเราไปหมดเลย
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ย้ำเรื่องพลังของการโฟกัสนี่แหละค่ะ ว่ามันจะสร้างรากฐานที่แข็งแรงได้เร็วกว่า พอฐานแน่นแล้วค่อยต่อยอด ซึ่งมันก็เชื่อมไปหลักการที่ 5 พอดีเลยค่ะ คือเริ่มลงทุนในตัวเองก่อน
อ๋อ ลงทุนในตัวเอง
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือดีๆ ซื้อคอร์สออนไลน์ หรือเข้าร่วมกลุ่ม Mastermind หา connection หรือแม้แต่จ้างโค้ชเลยก็ได้ เพราะเขาเชื่อว่ารายได้ของเรามักจะโตตามระดับการพัฒนาตัวเองนะคะ
สมเหตุสมผลครับ พอเราเก่งขึ้น มีค่ามากขึ้น หลักการที่ 6 นี้ก็น่าสนใจมาก แก้ปัญหาให้คนที่มีกำลังซื้อสูง
อืม อันนี้เปิดโลกทัศน์เลยค่ะ
ใช่ครับ แทนที่จะไปแข่งกันขายของถูกๆ ให้มองหาปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้น มีมูลค่าสูงขึ้น ที่คนกลุ่มนี้เขายินดีจ่ายแพงๆ เพื่อแก้ปัญหานั้น
ค่ะ แล้วเขามีแนะนำไหมคะว่าจะเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้ยังไง เพราะดูแล้วก็ไม่ง่ายเลย
มีครับ เขาแนะนำว่าไม่ใช่แค่ส่งข้อความไปขายของดื้อๆนะ แต่ต้องทำการบ้านไปก่อน แสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจปัญหาเขาจริง ๆ หรืออาจจะทำตัวอย่างงานให้ดูก่อนเลย
อ๋อ ทำให้เห็นภาพก่อน
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งยอมจ่ายเงินเพื่อเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ในอีเวนท์ที่คนเหล่านี้เขาอยู่กัน เป็นการสร้างโอกาสให้ตัวเอง
เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ครับผม มาถึงหลักการสุดท้ายแล้วครับ ข้อ 7 หยุดใช้เวลาแลกเงิน อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะติดกับดักนี้อยู่
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญเลย เขาเสนอสิ่งที่เรียกว่า หลักการซื้อเวลาคืน หรือ buyback principle
ซื้อเวลาคืน ยังไงครับเนี่ย
คือเริ่มจากการ audit หรือทบทวนตารางเวลาตัวเองก่อนค่ะ ว่าเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง มีงานไหนที่ไม่คุ้มค่าเวลาเราเลย หรือเป็นงานที่เราไม่ถนัดทำแล้วหมดพลัง
อืมอืม
จากนั้นก็ transfer ค่ะ คือมอบหมายงานนั้นให้คนอื่นทำ อาจจะจ้างคนมาช่วยหรือใช้โปรแกรมอัตโนมัติก็ได้ ทำคู่มือสอนงานให้ชัดเจน
แล้วเวลาที่ได้คืนมาล่ะครับ
ที่มันสร้างรายได้สูงๆ หรือ Impact สูงๆ แทน เช่น การตลาด การขาย การสร้างเครือข่าย หรือพัฒนาธุรกิจ พัฒนาตัวเอง
โอ้โห ฟังดูเป็นระบบมาก ๆ เลยครับ จากการเป็นคนทำงานหนักกลายเป็นเจ้าของเวลาและระบบแทน
ใช่ค่ะ มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย สู่การเติบโตแบบก้าวกระโดดได้
สรุปแล้วเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินตามแนวคิดนี้ ก็คือต้องเริ่มจากเข้าใจตัวเอง รู้สถานะ พัฒนาทักษะที่ใช่ มีวินัยมาก ๆ ในการโฟกัส และก็ต้องกล้าสร้างระบบเพื่อซื้อเวลาคืนมา
ประเด็นสำคัญที่ตกผลึกได้เลย คือการเปลี่ยน mindset จริง ๆ ค่ะ จากแค่การเป็นคนลงแรงที่เก่งงานตัวเองมาก ๆ ไปสู่การเป็นคนควบคุมระบบที่สร้างมูลค่าได้ โดยไม่ต้องเอาตัวเราไปผูกติดกับงานตลอดเวลา
เป็นชุดคิดที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ ฟังแล้วก็อยากจะลองเอาไปปรับใช้ดูเลย คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองคิดตามกันดูนะครับ คือถ้าวันนี้เนี่ยเราเลือกทำตามหลักการนี้ได้แค่ข้อเดียวเลยนะ ข้อเดียวจริง ๆ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับสถานการณ์การเงินของเราทันที จะเลือกเริ่มที่หลักการข้อไหนก่อนดีครับ แล้วเพราะอะไร ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ